สยามร่ำให้ทั่วล่าอาดูร พระคุณแม่หลวงค้ำคูณปกเกล้า เสด็จสู่สวรรค์จำรูนพิมานทิพย์ น้อมส่งเสด็จนภาห้วงสู่ฟ้านิรันดร์สมัย ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทบุรพาทัศน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าจำกัด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะ วันนี้พบกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉัน อารียานันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ เข้าสู่วันทำการวันสุดท้ายของสัปดาห์ แล้วก็ใกล้โค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ ก็เช่นเคยละค่ะ เดี๋ยวไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนนะคะ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นทั้งในฝากฝั่งของยุโรป แล้วก็ตลาดหุ้นในสหรัฐเองต่างก็ปิดทำการเนื่องในวันคริสต์มาสค่ะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของตลาด commodity นะคะ อย่างราคาน้ำมันดิบ ราคาทองคำ แล้วก็ถ่านหินก็ต่างปิดปรับตัว ในส่วนของตลาดนั้นปิดทำการเนื่องในวันคริสต์มาสด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีเพียงค่าการกลั่นค่ะ ที่เมื่อคืนที่ผ่านมานั้น ราคาปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ลงมาปิดที่ระดับ ห้าจุดสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ส่วนถ้ามาดูค่าเงินบาทไทยนะคะ เช้านี้เปิดตลาดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ ก็ใกล้เคียงเมื่อเทียบกับราคาปิดตลาดเมื่อวานนี้ค่ะ ที่ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐค่ะ คุณผู้ชมที่ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล โดยเฉพาะกับเหรียญบิตคอยน์นะคะ สำรวจดูราคาบิตคอยน์เช้านี้ค่ะ อยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท ซึ่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อัปเดตภาพรวมตลาดทั่วโลกกันไปแล้วก็กลับมาดูสรุปภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นไทยบ้านเรากันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะดัชนีตลาดหุ้นไทยก็พลิกกลับมาปิดในแดนลบนะคะ โดยดัชนีนั้นปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด จุดค่ะ ปรับลดลง สิบจุดห้าหก จุด หรือว่า ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้ก็เบาบางทีเดียวนะคะ หนึ่งหมื่น ห้าพันหกร้อยสามสิบแปดล้านห้าหมื่นบาทค่ะ โดย ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ อันดับที่ หนึ่ง เค ซี อี ค่ะ ปรับลดลง สองบาทสี่สิบ สตางค์หรือว่า สิบเอ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ลงมาปิดที่ สิบแปดบาทสี่สิบ สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย เก้าร้อยหกสิบหก ล้านบาท อันดับที่ สอง เดลต้านะคะ ปิดตลาดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ปรับลดลง ห้า บาท หรือว่า สองจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ตามมาด้วยอันดับที่ สาม เค ที บี ค่ะ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงปิดตลาดที่ ยี่สิบแปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท อันดับที่ สี่ พี ที ที นะคะ ปิดตลาดที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ปรับลดลง ยี่สิบห้า สตางค์ หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท และอันดับที่ ห้า บี บี แอล ค่ะ บวกขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ หรือว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาปิดที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า ห้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาทค่ะ ไปดูปริมาณการซื้อขายรายกลุ่มนักลงทุนกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ปิดในแดนลบ มาจากการขายของสถาบันในประเทศค่ะ ขายสุทธิ แปดร้อยสิบสองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นบาท เช่นเดียวกับนักลงทุนต่างประเทศนะคะ ขายสุทธิ เจ็ดร้อยแปดสิบหกล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทค่ะส่วนนักลงทุนในประเทศหรือว่ารายย่อยเมื่อวานนี้ก็ซื้อสุทธิไปนะคะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ดล้านห้าแสนห้าหมื่นบาท เช่นเดียวกับบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ ซื้อสุทธิ สองร้อยสามสิบเอ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทค่ะ ส่วนการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้งนะคะ พบว่าเมื่อวานนี้มีมูลค่าซื้อกว่า ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท และมูลค่าขายกว่า ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านบาท เท่ากับขายสุทธิ สี่ร้อยห้าสิบสาม ล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท คิดเป็นสัดส่วน สามสิบสี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการซื้อขายทั้งตลาดค่ะ และถ้าเราไปแยกย่อยดูรายหุ้นที่ใช้โปรแกรมเทรดดิ้งซื้อขายสูงสุดมี สาม อันดับนะคะ ก็ได้แก่หุ้น เค ซี อี เจ ที เอส และ Next นั่นเองค่ะ ภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ซึ่งก็ตรงกับเรื่องของวันคริสต์มาสด้วยนะคะ ดัชนีหุ้นไทยนั้นปรับตัวลงมาแกว่งในแดนลบตลอดทั้งวันด้วยมูลค่าการซื้อขายที่เบาบางก็อย่างที่นำเรียนคุณผู้ชมนะคะ ตลาดต่างประเทศเมื่อวานนี้ต่างก็ปิดทำการในเทศกาลคริสต์มาส ส่วนทิศทางแนวโน้มการลงทุนวันนี้วันทำการวันสุดท้ายของสัปดาห์ค่ะ นักวิเคราะห์ก็ประเมินนะคะว่าตลาดจะแกว่งออกข้างระยะสั้น downside จำกัด แต่ว่า upside เองก็ยังไม่มากนะคะ ให้กรอบแนวรับไว้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จุด ส่วนแนวต้านนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุดค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะ มาดูหุ้นเด่นประเด็นข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันค่ะ จิ้มจุดตายการบินไทยไร้ผู้ลงนามธุรกรรมอัมพาตแผนเซ็นสัญญาเช่าโบอิ้งเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ซ่อมอู่ตะเภาหมื่นล้านส่อวืด การบินไทยติดล็อกหนักไร้กรรมการผู้มีอำนาจลงนามสัญญาใหญ่เช่าโบอิ้งเจ็ดแปดเจ็ดจำนวนสิบลำและ เอ็ม อาร์ โอ อุหมุอู่ตะเภามูลค่าหมื่นล้านเจ็ดมกราคมหกเก้าสะดุดหลังศาลสั่งคุ้มครองชั่วคราวบอร์ดใหม่เก้าคนถูกเบรกธุรกิจกลายเป็นอัมพาตเสี่ยงกระทบแผนลงทุนปีหกเก้าล่าสุดวันนี้การบินไทยยื่นร้องศาลขอปลดล็อกบอร์ดใหม่คืนอำนาจลงนามตามกฎหมายก่อนกระทบผลการดำเนินงานบริษัทอย่างรุนแรง ผู้ส่งออกเร่งปรับแผนรับมือค่าเงินบาทแข็ง ห้าหุ้นส่งออก ที เอฟ จี โคโคโค ที เอฟ เอ็ม ซี เอส และ Plus เดินหน้าปรับแผนรับมือเงินบาทแข็งค่าโดยอัตราปัจจุบันรับกระทบน้อยเหตุมีการทำสัญญาซื้อขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้าบวกบริหารสมดุลส่งออกและนำเข้าสินค้าในช่วงเงินบาทแข็งคาดเร็วๆนี้แบงก์ชาติออกมาตรการดูแลค่าเงิน ไทยคมลุย Space Tech เต็มสูบปั๊มเป้ารายได้หมื่นล้านบาท ไทยคมเร่ง transform สู่บริษัทเทคโนโลยีอวกาศปั๊มเป้ารายได้ หนึ่งหมื่น ล้านบาทชูไทยคมเก้าและสิบเป็นแกนหลักเสริมด้วย Leo เอ ไอ Space Tech ดันธุรกิจความมั่นคง anti-drone ภาพถ่ายดาวเทียมการทหารขึ้นพอร์ตหลักพร้อมรุกตลาดอินเดียและต่างประเทศต่อเนื่อง เอเชียพลัสชูลุยกลุ่มซื้อหุ้นคืนลุ้นปีหน้าราคากลับมาพุ่ง บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเผยแรงซื้อหุ้นคืนเดือนธันวาคมหกแปดพุ่งสูงสุดในรอบห้าเดือนหนุนยอดซื้อหุ้นคืนทั้งปีแตะ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทสูงสุดเป็นประวัติการณ์สถิติชี้ปีไหนบริษัทซื้อหุ้นคืนมากปีถัดไปมัก rebound แนะเก็บ ซี พี เอฟ เอส ที จี ที Major บี ที จี เอส เอฟ เอ็ก และ Inset จี พี เอส ซี ปิดดีล อาร์ พี ซี แอล บันทึกกำไร สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน จี พี เอส ซี ปิดดีลซื้อหุ้นราชบุรีพาวเวอร์ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์เรียบร้อยแล้วดันสัดส่วนการถือหุ้นเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสี่จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมเปลี่ยนสถานะเป็นบริษัทร่วมทันทีด้านโบรกมองดีล อาร์ พี ซี แอล เป็นบวกเพิ่มกำลังการผลิตหนุนกำไรระยะยาวคาดรับรู้กำไรพิเศษทางบัญชี สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทให้ราคาเป้าหมาย สี่สิบหก บาท รายละเอียดของข่าวทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมรอติดตามได้ในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดรายการถัดไปทาง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปนะคะส่วนช่วงนี้หมดเวลาของรายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report แล้วนะคะดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงห่วงใยทุกสุขของราษฎรภายหลังเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาสเพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ มีหลายครอบครัวต้องสูญเสียผู้นำครอบครัวอีกทั้งคนในครอบครัวต่างดำเนินชีวิตด้วยความหวาดระแวงไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติและไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยเมื่อแรกเริ่มสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานพระราชทรัพย์ที่หน่วยงานต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มอบให้พลเอกณพลบุญทัพรองสมุหราชองครักษ์ ดำเนินการซื้อที่ดินที่บ้านรอตันบาตูหมู่เจ็ดตำบลกะลุวออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสจัดสรรพื้นที่จัดทำโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงกับฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งได้พระราชทานพระราชดำริไว้ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ข้าพเจ้าจึงขอให้คณะทำงานของข้าพเจ้าซึ่งประกอบด้วย รองสมุหราชองครักษ์แล้วก็ ราชองครักษ์ต่างๆและผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานใน กองราชเลขาของสมเด็จ ช่วยกันนั่งคิดว่าจะทำยังไง ก็เลยจัดสรรที่ดินที่ใช้เงินของท่านที่ให้ข้าพเจ้าไป ให้ครอบครัวละสองไร่สำหรับปลูกบ้านและทำการเกษตรในครัวเรือนเช่นเขาสามารถปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา และข้าพเจ้ายังจัดตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชนโยบายคือ สร้างธนาคารข้าว แทนจะเป็นธนาคารเงินก็ธนาคารข้าวไว้ให้ยืมรับประทานไม่ให้มีเวลาขาดแคลนหรือว่ากลัวว่าจะขาดแคลน นอกจากนั้นก็ให้สมาชิกในแต่ละครอบครัว สามารถไปรับจ้างทำงานในโครงการฟาร์มตัวอย่าง ของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าเอาเงินที่ท่านทั้งหลายให้ข้าพเจ้าเนี่ย ไปซื้อที่และทำฟาร์มตัวอย่างขึ้น
ปัจจุบันราษฎรที่พักอาศัยในโครงการที่เป็นบ้านของแม่หลังนี้มีทั้งความร่มเย็นและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรทุกเชื้อชาตินอกจากนี้เหล่าสมาชิกยังได้มีโอกาสเลือกฝึกอาชีพตามความถนัดทั้งงานด้านการเกษตรชีวภาพตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกลุ่มงานศิลปาชีพกลุ่มผ้าปักกลุ่มงานเซรามิกจากผู้เชี่ยวชาญศูนย์ศิลปาชีพก่อให้เกิดความภาคภูมิใจที่ได้อนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมช่วยให้ราษฎรมีการสร้างงานสร้างรายได้อีกทั้งเป็นการฝึกสมาธิเพื่อขัดเกลาจิตใจให้ราษฎรมีความใจเย็นมากขึ้น
ใครถนัดอันไหนก็เขียนลงไปบนนั้น โดยให้คนที่เป็นแม่บ้านที่ไม่ถนัดงานด้านเกษตรกรรม ไม่ถนัดงานด้านปลูกพืชผักสวนครัวมานั่งทำงานอันนี้ แล้วก็มาอยู่รวมกลุ่มกันนะครับ ก็จะทำให้เขาเนี่ยก็ได้มาพบปะกันทุกวัน เพราะว่าขาดหัวหน้าครอบครัวไปแล้วก็ต้องมีความโศกเศร้า <laughs> มีความอาจจะหงอยเหงานะครับ เมื่อมาทำงานร่วมกันก็เลยทำให้เขาก็ลืมความทุกโศกไปได้นะครับ
เป็นที่ประจักษ์ได้ว่าโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงกับฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถบ้านรอตันบาตูเป็นเสมือนหมู่บ้านพระราชทานที่ได้พลิกฟื้นเป็นพื้นที่สีเขียวพื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์และเป็นหมู่บ้านต้นแบบที่ได้พระราชทานโครงการในลักษณะเช่นเดียวกันนี้ไปในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสช่วยสร้างความสงบสุขให้แก่พี่น้องสุดปลายด้ามขวานไทย
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน